ครับเราจะมาฟาร์มต่อจากคลิปที่แล้วกัน โอ้ รอต่อไปครับ จะฟาร์ม จากคลิป ที่เรื่องหนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้า แล้วก็จะฟาร์มต่อครับ โอ้มีคนพระด้วย โอเค ฟาร์มต่อ รับไว้ก่อนอันดับแรก ฟาร์มต่อยาวๆไป ชื่อวันนี้จะฟาร์มถึงเวลหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบนะครับ จากคลิปที่แล้ว ฟาร์มง่ายๆเลย แต่ก็ยากอยู่นะครับ อืม โดนไปซะ ชึบ มาหาที่สเก็ตก่อน ชึบ โดนไป ไปตีตัวนั้นต่อเลยครับ จึ๊บ โอเคตัวต่อไป ยา ตุ้ม ตกน้ำ เฮ้ยมันว้ามันว้า ไปทำแกน่ะ อืมตายง่ายจริงๆนะไอ้พวกนี้ ฟาร์มต่อ เลยครับ จึ๊บ อืม อุ้ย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 จะแตกจะแตก
มาได้ผมมากินเผา
ครับ เอ้ยเอ้ย ไปต่อไปต่อ มีคนพิมพ์อะไรนะ จะตายไหมอู้อู้อู้เกือบเกือบ อืมโดนไปซะ เอื้อโดนฆ่าเฉย อืมแตกแตกซะ แค่ตัวเดียว
ก็บอกก็บอกว่า
เสร็จแล้ว อืมก็บาเซ่ โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วนะครับ แล้วคุยต่อ เพิ่มมันนี้ก่อน จุด โรเปเซ่ ยอมตายไม่โดนหรอกหน้า มาสิ อืมไม่โดนหรอกหน้า อุ๊ยอุ๊ย เฮ้ย มาสิ อืม ว้าทันนะ แต่เจ้าไม่สามารถสู้ฉันได้หรอก <laughs> ก็มาเซ่ วางไป
มื้อนี้ว่ากินน้ำเปล่าเลย
เออ
ไม่น้ำโค้ก
เออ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  โอ้ยแม่งเตะโคตรแรง เดียวยาวอีกแล้ว ฟาร์มยาวๆสิโอ้ย อือหือ จะตาย สองเวลเท่านั้น โอเค แค่สิบหกตัว จะเสร็จแล้ว กูตรง ค่าพลัง ความชำนาญสิ เรียงกันเลยสามสามสาม มาสิ โดนไปซะ จิ๊บ อืมไม่โดนหรอกอึ อืมไม่โดน เออ เริ่มขึ้นละ เกมค้างเริ่มขึ้นละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วิบ
สอนใหม่เลย
ก็มาแซ่ มา เออ แตกไปซะ
เจ้าเข้าใจบรรยากาศบ่
เร็วเร็วเร็ว
เปิดลูกแรกขึ้นมา
ไม่โดน
หันไปเดียวให้ ที่ตู้ก็คือแจกกันไว้แต่ก่อนเขาเขาอายุ ต่างไปสองแผ่นนะ
ว้าไหม ไม่ว้า
เราเราเอาสองแผ่นแจกมูอีกสองแผ่นก็ละสองแผ่น
อืม อืม
เอาไป กูบ่ได้ใส่เลยสองแผ่นกูนี่บ่ได้ยืดให้มันเพราะว่าใส่ของของเบิดแล้ว
ถ้าเราฟาร์มเสร็จนะครับเราจะไปดูที่ร้านคาเฟ่กันว่ามันจะขายผลพระหรือเปล่าถ้าขาย
แต่ลูกแรก ไปอีกทีเพราะว่าหนังที่ยิงเนาะเลย
ก็จะซื้อนะครับ
การเดินทางก็จะ
ฟาร์มไป แค่ เวลเดียวเอ้ยมีคนมาจ้ะนี่จ้านี่จ้ะ ลองเดินตามมันไปดูสิ โอ้ ก้อยกำลังฟาร์มอยู่ในจันจ้า ยามกวนนั่นในจันจ้า
ตื่นเต้น
อืม
ตื่นสาย
โอเค
ป่านนี้ไม่ได้มา
เราก็ฟาร์มต่อยาวๆเลยนะครับ เราก็ฟาร์มต่อยาวๆนะครับโอ้มีคนใช้ปกพาด้วย เออ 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 โดนไปเซ่ แตก อืมเท่เหมือนกันนะเนี่ย เออ เขาไม่รู้ใช่ไหมว่าเราอัดคลิปอยู่
รุ่นเรียนอย่างนี้ผู้ชายคน
อืมตัว
สามไป
ตัวไปซะ
เป็นสาม
เจ้าเอ็น พี ซี
ละสาม
ไม่รู้นะครับว่าเขาเรียก เอ็น พี ซี หรือว่าตัวอะไร มอนหรือเปล่า น่าจะมอนนะ เปิดหาคิสเกตก่อนแป๊บ อืมหลบทันน่ะ
ที่บ้านนี้คือสามตัว
อือหือคนแย่งความแก้ว คนขี่เรือไปไหนวะนั่นน่ะ โอ้ยโอ้ยจะโดน ก็มาเซ่ หรือ หรือ เกือบตายนะครับ แค่สองตัวเท่านั้น โดดไปซะ
เสียดายดอกไม้ เราเอาไปมีจุดขายวันวาเลนไทน์
เฮ้ย
มันสีย่างเป็นดอกของลูกบอเลย
เราก็จะฟาร์มถึงเรื่องหนึ่งพัน หนึ่งร้อย สิบนะครับ เป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเลย เราก็จะไปดูที่คาเฟ่ก่อนว่ามีผลพัก ผลค้าขายเราก็จะ ซื้อนะครับแล้วก็ ไป ฟาร์มต่อ อี พี หน้า อี อี โอ้ยซื้อเรือไป เดี๋ยวไปซื้อเรือเลยแค่ ต้องเอาเป็นเรือสี่พัน สำหรับคนรวยนี่จังเจอ โอเค ซื้อเรือกันเลย ที่นี่เป็นเกาะครึ่งล้อครึ่งดินนะครับ แล้วก็ไปกันเลย ไปต่อกันเลย อุ๊ยอุ๊ยเรือติด เขาบอกว่าถ้าขี่เรือไปเรื่อยๆจะเจอเจ้าทะเลเนี่ย ก็เคยเจอเจ้าทะเลแล้วก็ได้เงินสองร้อยห้าสิบมา ไปคาเฟ่กัน คาเฟ่อยู่ตรงไหนน่า ช่วยผมหน่อย คาเฟ่อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนมีเรือทิ้ง อยู่ตรงนั้นด้วย เราก็จะกำลังไปนะครับ แล้วก็จะไปดูกันว่ามี อันไหน ผลค้าขายไหมเนี่ย ไม่มีใครทิ้งเรือไว้ตรงนั้น เรือตรงนั้นก็ด้วยเหมือนกัน ไปต่อไป
พอ
อืม
เขาบอกบานเย็น บ้านเย็น คือเขียนกัน เขาเป็นบานเนี่ยบาน บานเย็น ใบไม่บรรทัดเนี่ยบานเย็น แปลว่าอะไร บานเย็น ตอนที่เป็น
ถ้าใครอยากแอดผมก็ดูตรง นี้เลยนะครับถ้าใครอยากแอดผม H U M L E K นะครับห้าหกเจ็ดแปดเก้าถ้าใครอยากแอดนะครับดูตรง ข้างบนสุดเลยนะครับ ไม่ใช่ข้างบน ที่มันมีตรงกระบาดนะครับ ตรงกระบาดให้ดูตรงค่าหัว นะครับสามแสน H U M L E K ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ถ้าใครอยากแอดก็แอดเลยนะครับ
แต่ท้องแก่ คือท้องแข็ง
ไปดูกันว่ามันเป็นยังไง
ไปฟังเนี่ย เป็นในท่าเสีย
พระขายนะ มาขอร้องให้มาขายเถอะนะ
เปลือกนึง
อยากซื้อแล้ว
อืมเปลือกนึง มันโมใหญ่เกินไปไม่ถือว่า
มาขายเถอะนะ ขอร้อง
มันไม่ท้องหมูไม่ท้องแห้ง
ไม่งั้นแกจะตก
อันนี้ก็เป็นท้อง
เอ่อ นรก
แต่แต่มันเป็นสีทอง
นรก
แต่
นะ ไม่ขายอ่ะ
ก็
ไม่
น้องมัน
ไม่
น้องก็เกิดมา
ไม่ มันไม่ขาย ไม่
นักขอดู หลัก น้องแป้งเป็นล้อ
ก็แค่นี้แหละครับ
ทีมเหรอ แล้วเราแมน
ไว้ไปต่อ
แล้วเราคิดว่าหนอกตัวตี
อีพีหน้านะครับ
แมน
บ๊ายบาย
คิดว่าหนอกไหมแบบมันคือสนิทกัน